สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ ตอนนี้เวลา 1 2 3 4 ทุ่ม 10 นาที ยังไม่นอนกันนะคะ เพิ่งเคลียร์งานกับคนมาส่งผ้าชาวบ้านมาส่งผ้า มาจากอากาศอำนวยใช่ไหมพ่อ มาจากอากาศอำนวยนะคะ บอกร้อนเงินร้อนเงินร้อนเงินนะ ร้อนเงินร้อนเงินร้อนเงินให้คุณแม่สวยช่วยหน่อยนะ เอาเสื้อมัดย้อมมาส่งเต็มบ้านเลยนะ เสื้อมัดย้อมเสื้อยืดมัดย้อมนะคะ ก็ยังมี มาใหม่อยู่ แต่ว่าเป็นลายเดิมเนาะทำลายใหม่มาขายไม่ได้เลยนะ เป็นลายเดิมแหละแต่ว่า เป็นลายเดิมแต่ทำมาใหม่มีครบเบอร์เลยนะ ลายเดิมเป็นครบเบอร์เลยนะ ถ้าลูกๆท่านใดยังต้องการเสื้อยืดก็ F มาได้เลยนะคะ ก็เป็นลายเดิมๆนะคะแต่ว่ามันยังขายได้อยู่ แต่ทำมาใหม่มีครบเบอร์ครบไซส์เลยนะคะนี่ลาย นาคานะคะ ลายนาคาลายพญานาคนะลายนาคานะ ตัวนี้ย้อมเปลือกประดู่นะก็ยังมีอยู่นะคะตัวละ150นะ ตัวละ150 บาท มีครบเบอร์ครบไซส์นะคะ แล้วก็ลายม้วนหอยนะคะ นี่ก็ยังขายดีอยู่นะ มีหลายท่านก็ ยังสนใจยังเรียกร้องอยู่นะคะลูกรจนาหรือเปล่า ลูก รจนา703หรือเปล่าลูกที่สั่งไว้ ก็มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ มีครบเบอร์ครบไซส์เลยนะคะ สั่งให้ลูกโดยเฉพาะเลยนะ ตัวนี้นะคะก็มาใหม่นะคะ ส่งให้ลูกโดยเฉพาะลูกรจนาเนาะ703แล้วก็มีสีส้มนะคะครบเบอร์ครบไซส์ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สีส้มครบเบอร์ครบไซส์นะคะ ครบเบอร์ครบไซส์ ครบเบอร์ครบไซส์เลยนะคะครบเบอร์ครบไซส์นะคะ ลูกรจนาสั่งได้เลยนะคะครบเบอร์ครบไซส์ สีส้มแล้วก็มีสีเขียวค่ะ สีเขียวก็ครบเบอร์ครบไซส์ค่ะ สีเขียวก็ครบเบอร์ครบไซส์นะคะเพิ่งมานะคะเพิ่งมา ครบเบอร์ครบไซส์เลย มีลายเดียวนะคะ แต่มีครบสีเลยนะคะ แล้วก็มีสีส้มหัวใจค่ะ สีส้มหัวใจครบเบอร์ครบไซส์เหมือนกัน สีส้มหัวใจครบเบอร์ครบไซส์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสี บานเย็นค่ะ สีบานเย็น สีบานเย็นครบเบอร์ครบไซส์เหมือนกันค่ะ สีบานเย็นครบเบอร์ครบไซส์เลยแล้ว ครบเบอร์ครบไซส์นะคะ ใส่ดีดีนะคะลายประจำจังหวัดสกลนครนะคะ มีครบเบอร์ครบไซส์แล้วก็มีสีไพลนะสีไพล แล้วก็มีสีไพลนะนี่เพื่อมาส่งนะจ่ายเงินเข้าไป50,000กว่าบาท นิดเดียวใน50,000กว่าบาทนะ ค่ะ บอกร้อนเงินร้อนเงินนะก็มาให้คุณแม่ช่วยนะ อันนี้สีไพลนะคะครบเบอร์ครบไซส์แล้วก็มีสีเหลืองดอกคูณนะ สีเหลืองดอกคูณนะคะ สีเหลืองดอกคูณครบเบอร์ครบไซส์เหมือนกันนะคะตัวละ150 บาทนะ FC ท่านใดสนใจลายไหนตัวไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนะ ผ้าเม็ดคุณแม่ก็มีเยอะๆนะคะ วันนี้มีผ้าเม็ดสีครามมาใหม่สวยๆนะคะ โปรโมชั่นเม็ดละ180 บาทค่ะ เม็ดละ180 บาทนะคะข้างบนก็มีค่ะข้างบนนะคะอันนี้เป็นลายมาใหม่เลยนะ ข้างบนเป็นสีดำนะสีดำมะเกลือข้างบนนะคะเม็ดละ180รองลงมาจะเป็นสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ราคาเม็ดละ300 บาทนะคะ ตัวที่2สีดำนะคะสีดำดำเลยนะคะตัวที่3นะคะไม้ที่1เป็นดำมะเกลือจะออกเทาๆที่2นะก็จะเป็นสีตะกอลายลูกแก้วนะคะแล้วก็ สีดำปิดปีนะก็เม็ดละ180ต่อมาก็จะเป็น เม็ดละ180หมดเลยสีชมพูนะคะลายสก๊อตแล้วก็จะมีสีครามนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนี้ได้เม็ดละ180หมดเลยนะคะ เม็ดละ180หมดเลยนะ เม็ดละ180แต่สีเทาที่นาทีทองเม็ดละ120ยังมีอยู่นะคะแล้วสำคัญที่สุดวันนี้นะคะ เสื้อแขนยาวยังมีอยู่นะคะเสื้อแขนยาวสวยๆตัวละ150นะคะ เสื้อแขนยาวตัวละ150ยังมีอยู่นะคะ มีสีส้มนะคะและสีชมพูแล้วก็สีครามนะคะเป็นแขนยาว150ใส่ดีๆเหมือนคุณแม่ใส่เลยนะ150 บาทนะ ค่ะแล้วก็ที่คุณแม่บอกว่า ดีมากนะคะก็จะเป็นสีครามนะคะสีครามสวยๆ สีครามสวยๆเพิ่งมาค่ะ วันนี้นะคะสีครามนะอันนี้เป็นฝ้ายเขียนนะคะสวยมากนะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะเม็ดละ180 บาทนะคะ FC ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ F คุณแม่มาได้เลยนะคะเม็ดละ180ถ้าท่านซื้อ2เม็ดคุณแม่ก็ลดราคาให้ท่าน2 350 2เม็ด350 บาทนะตัวนี้เป็นฝ้ายเขียนมือจะมีอยู่2เฉดสีนะคะ สีนี้จะออกเข้มย้อม10รอบนะคะ เป็นครามเป็นฝ้ายเขียนมือเนื้อดีดีนะเนื้อเสมอดีมากๆเลยนะเม็ดละ180 2เม็ด350นะ สองตายายก็ยังไม่ได้นอนกันนะ ค่ะก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกเฉดสีหนึ่งสีนี้จะสว่างกว่าสีนี้นะคะถ้าเรามาเทียบกันเห็นไหมคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเรามาเทียบกันถึงจะรู้ว่า สีครามเนี่ยมันจะสวยมากเห็นไหมตัวนี้จะสีสว่างตัวนี้ย้อม6รอบตัวนี้ย้อม10รอบเห็นไหมคะก็จะเป็นสีนี้สวยนะคะเขาเรียกว่าสีคราม6รอบนะคะ สีคราม6รอบสีคราม10รอบนะคะสวยงามมากนะคะถ้ามาเทียบกันถึงจะรู้ว่ามันเป็นสีเข้มกับสีอ่อนนะคะมี2ไม้ มี2ไม้แต่เป็นสีครามเข้มสวยๆค่ะ สีนี้ก็เข้มสีนี้ยิ่งเข้มเข้าไปอีกนะคะเม็ดละ180นะ2เม็ด350 บาทเท่านั้นเองนะคะเพิ่งลงวันนี้ยังไม่ได้เข้าม้วนเลยนะคะ แล้วสำคัญที่สุดตัวนี้นะคะเป็นแบบผ้าดอนกลอยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบผ้าดอนกลอยนะคะตัวนี้ เป็นแบบผ้าดอนกลอยนะคะพลิ้งตัวพลิ้ว ทิ้งตัวพลิ้วเหมือนผ้าดอนกลอยเลยนะตัวนี้นะคะจะอยู่ที่เม็ดละนะ250 บาทนะคะตัวนี้จะเหมือนผ้าดอนกลอยนะคะ เหมือนผ้าดอนกลอยเลยนะคะขายโปรโมชั่น เม็ดละ250นะ มีไม่เยอะนะคะตัวนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณ 5-6 เม็ดนะคะ250 บาทพลิ้วทิ้งตัวเป็นผ้าแบบผ้าดอนกอยเลยนะ เป็นครามแท้นะคะเป็นครามผ้าดอนกอยหมักโคลนให้ท่านเรียบร้อยแล้วพลิ้วตัดอะไรก็สวยค่ะลายนี้ตัดอะไรก็สวย เม็ดละ250 บาทสวยสวยเม็ดละ250สวยงามมากเลยนะ ลายเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะแต่เป็นฝ้ายเขียนมือ ไม่ใช่ลายเดียวกันนะคะสังเกตดีๆตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็จะมี ตัวกลางแทรกเข้ามาอีกก็จะสวยนะคะ ตัวนี้250แต่ตัวนี้180 2 เม็ดอยู่ที่350วันนี้ชาวบ้านเดือดร้อนเงินนะคะมาให้คุณแม่ช่วยคุณแม่ก็ขอความเมตตาจากชาวบ้านนะคะ ขอความเมตตาจาก FC นะคะช่วยชาวบ้านด้วยนะคะ เนี่ยคุณแม่ก็ ใจอ่อนนะคะมาเคาะประตูโป๊ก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 นะว่าจะกลับไปนอนกับคุณพ่อแล้วนะ ก็เลยได้รอเขาบอกว่าร้อนเงินมาก ก็ร้อนเงินก็ดีกว่ามายืมเราเฉยๆเนาะยังเอาผ้ามาแลกนะเอาผ้ามาแลกเราก็ยังโอเคพอได้ช่วยได้ ถ้ามายืมเฉยๆคุณแม่ก็ไม่ช่วยไม่มีให้นะเพราะว่า ถ้าไม่ยืมเฉยๆก็เท่ากับจ้างหนีเนาะเขาเรียกว่าจ้างหนีเนาะพ่อเนาะ ใครมายืมเงินก็ไม่ให้สักทีนะ นี่ค่ะสวยงามมากนะคะ F ได้เลยนะคะเป็นครามนะครามครีมนะตัดกางเกงก็สวยตัดเสื้อสูทก็สวยตัดอะไรก็สวยค่ะ เม็ดละ180 2 เม็ดอยู่ที่350ก็มีไม่เยอะนะคะคุณแม่เพิ่งลงเมื่อกี้นี้เองนะท่านดูแล้วท่านจะ F ท่าน F ได้เลยนะท่าน F ได้เลยของเพิ่งมายังใหม่ๆสดๆร้อนๆอยู่เลย สำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ก็จะไปนอนแล้วนะคะ ตาไม่ค่อยดีนะตาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแสบตานะหรือว่าตัวเอง อะไรก็ไม่รู้นะคะมาปีนี้มีแต่อันเป็นไปนะก็ใจสู้ใจสู้นะคะเพราะเป็นเสาหลักของบ้าน คุณแม่สวยไทยนิยมคามสวยกราบขอบคุณ FC เนาะคุณพ่อ
ครับ
หันมาในจอหน่อย ค่ะกราบขอบคุณ
ครับ
FC สายบุญนะคะขออยู่คู่กันคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ รักและคิดถึงท่านนะคะบุญวันนี้คุณแม่ก็ไปทำบุญนะคุณพ่อเนาะไปทำบุญไปขอพรจาก
ครับ
ท้าวอะไรพ่อท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมพ่อ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะ
ปัจจุบันทันใจ
ก็ ขอให้ ท้าวเวสสุวรรณทันใจนะขอให้ท่านจงเมตตานะคะให้เรามีแต่ความสุขร่างกายแข็งแรงเป็น FC สายบุญสร้างบุญร่วมกันนะคะสวัสดีค่ะชอบผ้าผืนไหนไลน์หาคุณแม่ได้โทรหาคุณแม่ได้นะคะ081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ